สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ KUJI GEN
Gucci, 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 Gucci gang.
คือวันนี้อากาศดีมากๆเลยครับทุกคนแบบ แดดออกมีลมพัดเย็น สิ่งที่สำคัญก็คือเรามีกางเกงในที่แห้งเป็นของตัวเองแล้ว โอเคเข้าเรื่องวันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เตอร์จะมาแชร์ เขาเรียกอะไรวะ แชร์วิธีการทำเมโลดี้ในแบบของเตอร์เองนะครับผม จริงๆก็ไม่ได้คิดจะทำคลิปนี้หรอกว่ามีคนแบบเห็นมีคนมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยคิดเมโลดี้เพราะว่ะทำเมโลดี้แบบสวยว่ะอะไรเงี้ยเห็นคอมเมนต์เตอร์ก็เลยเออว่ะถ้าเราเอาเทคนิคของเราอะมาแบ่งปันมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ดีนะแบบเอาเทคนิคของตัวเองนี่แหละมาแชร์ว่าเวลาเตอร์คิดเมโลดี้เตอร์จะทำขั้นตอนยังไงบ้าง ก็มีประมาณนี้แหละ <laughs> งั้นเราก็ไปดูในคลิปเลยดีกว่าเนาะ ขอต้อนรับสู่โปรแกรม โอเค ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมาทำเมโลดี้ได้เราก็ต้องมีความรู้เรื่องคอร์ดการสร้างคอร์ดความรู้เรื่องสเกลแน่ๆล่ะไม่ว่าจะสร้างคอร์ดหรือว่าสร้างเมโลดี้มันก็ต้องมาจากสเกลนะเพราะงั้นคลิปนี้เตอร์จะอธิบายให้มันง่ายที่สุดแล้วกันเนาะโอเคสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราก็ต้องมีคอร์ดก่อนใช่ไหมในที่นี้เตอร์จะขอใช้ คอร์ดในคีย์ C แล้วกันเนาะมันจะได้ง่ายจะได้ไม่ต้องมี sharp มีแฟลตอะไรให้มันวุ่นวายทุกคนจะได้เห็นภาพด้วย สิ่งแรกที่เตอร์จะทำก็คือดูก่อนว่าเตอร์จะสร้างคอร์ดในคีย์อะไรจะทำเพลงในคีย์อะไรเตอร์ก็จะมาดูละอันนี้เตอร์ไปเจอใน Instagram มานะก็คือดีมากเป็นของเพจ Paragon Kiss มันก็จะมี สเกลในแต่ละคีย์ให้เราดูเลยมี C มี D E F G A B มีทั้ง Major แล้วก็ Minor อันนี้เราก็ดูได้เลยว่าเราจะทำในคีย์ไหนอันนี้เตอร์ขอยกตัวอย่างเป็น C แล้วกันนะเพราะว่า <laughs> มันง่ายที่สุดแล้วในการอธิบายเพราะงั้นเตอร์ก็จะทำคอร์ดในคีย์ C เลยเดี๋ยวเตอร์จะมาบอกทีหลังว่าไอ้สเกลตรงนี้มันช่วยอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวเตอร์ขอสร้างคอร์ดขึ้นมาก่อน คีย์ C คีย์ C ก็จะเป็นโน้ตตัวสีขาวหมดเลย สีดำนี้ไม่เกี่ยวนะ เธออันเนี้ยไม่เกี่ยวเธอจะสร้างเป็นสักคอร์ด1กับคอร์ด4แล้วกันเนาะ คอร์ด1 C major
1 2 3 4 5โอเค
แล้วก็คอร์ด4 F major นะ สิ่งที่เตอร์จะทำก็คือถ้าสมมติว่าเตอร์คิดอะไรไม่ออกจริงเตอร์อยากจะทำเมโลดี้แต่ว่าเตอร์แบบ คิดยังไงก็คิดไม่ออกสิ่งที่เตอร์จะทำก็คือ copy ไอ้คอร์ดที่เราได้มาเนี่ยแหละเตอร์จะ copy มันลงมาปึ๊บ <laughs> จะได้อย่างนี้ และสิ่งที่เตอร์ทำก็คือ ตัวจะย่นให้มันสั้นลงเลย ปะนี่เราก็จะได้โน้ตในคอร์ดมา ซึ่งโน้ตในคอร์ดมันก็เป็นโน้ตในคีย์อะไรอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือถ้าเราทำอย่างนี้ การที่มันจะผิดพลาดแต่มันมีน้อยแบบแทบจะไม่มีเลย มันจะตรงกับคีย์เป๊ะๆแน่นอนเมโลดี้โน้ตที่เราได้มาเนี่ยนะ สมมติเตอร์ลองกระจายคอร์ดดูดิ กระจายโน้ตดูดิ ทำไมมันเหมือนเพลงเด็กเลยวะ <laughs> อันนี้คือวิธีแรกนะที่เราสามารถทำเมโลดี้ได้แบบโคตรจะง่าย แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ก็คือการสลับตำแหน่งนะ แบบสลับไปมั่วๆดู ตรงนี้มาไว้ตรงนี้ละกัน เอา E มาไว้ตรงนี้ละกันจะเป็นยังไงนะ มันถามว่ามันได้มันก็ได้ แต่ว่ามัน อันนี้ก็คือวิธีแรกนะ คือวิธีที่เราแบบคิดอะไรไม่ออกจริงๆ แล้วก็แบบมืดแปดด้านมาก คือในหัวไม่มีอะไรเลย อันนี้คือวิธีแรกที่เราทำได้ เราก็ลองปรับแต่งดู หรืออาจจะลองยัดโน้ตเข้าไปดู อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เตอร์เปิดให้ดูตอนแรกใช่ไหมที่เป็นสเกล อันนี้แหละคือสิ่งที่โคตรจะสำคัญเลย เตอร์จะดูเลยว่าโน้ตเนี่ยในสเกลมีโน้ตอะไรบ้าง เตอร์ก็จะมาดูในสเกลนะว่าในคีย์ที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีขอบเขตตรงไหนบ้างที่เราจะสามารถใช้โน้ตอะไรได้บ้าง อย่างเช่นในคีย์ C ของเราใช่ปะมันก็คือโน้ตที่เป็นตัวสีขาวอย่างเดียวเลย ก็คือไม่มี sharp ไม่มีแฟลตสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือเขียนมันได้แทบจะทุกโน้ตเลยที่เป็นตัวสีขาว get ไหม แต่ลองเขียนดู อันนี้ก็มั่วเหมือนเดิมนะ แบบโคตรมั่ว อันนี้ก็เป็นการใช้สเกลในการเขียนโน้ตแต่ว่าคือเราไม่ได้คิดนะเตอร์แค่ตุ๊บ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 ลงไปแบบมั่วๆมันก็จะเป็นทะแม่งทะแม่งอย่างนี้ล่ะ
<coughs> ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับผมจากที่ทำเมโลดี้ไปเมื่อกี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันก็ไม่ได้เพราะมันก็ไม่ได้เสนาะหูอะไรขนาดนั้น แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เมโลดี้เรามันเพราะขึ้น วิธีง่ายๆก็แค่เราก็ลองคิดลองแต่งมันเข้าไปดูซิอย่างเช่นการฮัมยังไงล่ะเราอาจจะมีเสียงในหัว ลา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 อะไรทำนองเนี้ยเราก็ลองแต่งจากความรู้สึกของเราหรือว่าเสียงที่อยู่ในหัวของเราเราก็ลองแต่งมันออกมาแต่ต้องอยู่ในสเกลนะถ้าอยู่นอกสเกลนี่อาจจะเละไปได้
มาต่อกันเลยเดี๋ยวเตอร์ขอเขียนเมโลดี้ใหม่กันนะเตอร์คิดว่าอันนี้มันแบบมันก็ได้อยู่แต่มันก็แบบ กลับมาแล้ว เราได้เมโลดี้ที่เตอร์เขียนมาใหม่แล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้ สมมติว่าเตอร์เขียนมาพอใจแล้วเอานี้แหละดีดีดีสุดแล้วอะไรเงี้ยชอบแล้ว เทคนิคที่จะทำให้เมโลดี้มันเพราะขึ้น ความลับมันอยู่ตรงที่คอร์ดนั่นเอง อันนี้มันก็แค่โน้ตมันก็แค่คอร์ด C major แล้วก็ F major ใช่ไหม ซึ่งมันมีแค่ 3 โน้ตแล้วมันก็เป็นคอร์ดที่ไม่ได้พิเศษอะไรมันก็ major ธรรมดา แต่เตอร์จะลองเพิ่มโน้ต 7 หรือว่าโน้ต 9 เข้าไปในคอร์ดด้วย ก็คืออาจจะเป็น C major 7 ดูซิอะไรเงี้ย5 6 7เพิ่มโน้ต 7 เข้าไป อันนี้เป็น 5 6 7โน้ต 7 โน้ต E โอเค มันจะเริ่มดูดีขึ้นแล้ว ตอนแรกฟังมันอาจจะเฉยๆ แต่พอเราเปลี่ยนคอร์ดปุ๊บ มันก็ทำให้ความรู้สึกมันเปลี่ยน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเมโลดี้มันเปลี่ยนไปด้วย อย่างเงี้ย มันจะรู้สึกว่าคอร์ดมันกว้างขึ้น แล้วมันก็ทำให้เมโลดี้พลอยตามเพราะไปด้วย ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเมโลดี้ที่เพราะเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ต้องหวือหวาก็ได้ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องมีคอร์ดที่มันเพราะเข้ามา support เมโลดี้นั้นๆและทีเนี้ยเราจะมีวิธีการทำให้เมโลดี้มันเพราะขึ้นมากกว่านี้ได้ยังไง เอาเน้นแค่เมโลดี้อย่างเดียวนะ คือคอร์ดเราจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าคอร์ดเนี่ยเราเติมจนมันเพราะแล้วที่เหลือก็จะเป็นแค่การทำเมโลดี้อย่างเดียวให้มันเพราะขึ้น โดยจะเรียกเทคนิคนี้ว่าสำเนียงนั่นเองนะครับ สำเนียงก็คือโน้ตที่เป็นเอกลักษณ์ให้มันเหมือนกับการเล่นจริงๆให้มันมี dynamic ในการเล่นโน้ตมีความสั้นยาวของโน้ต มันก็จะเหมือนกับอารมณ์ที่เราพูดอะทุกคนแบบสมมติว่าจะถามเพื่อนว่าจะไปไหนใช่ไหม ไปไหนวะ เฮ้ย ไปไหนวะ อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะทำให้อารมณ์เปลี่ยนทั้งที่ความหมายมาเป็นความหมายเดียวกันน่ะ get ไหมเพราะงั้นน่ะเมโลดี้มันก็เหมือนกับการพูดเลย พอเราคิดอย่างเงี้ยว่าเมโลดี้มันเหมือนการพูดเว้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรที่จะเน้นโน้ตตัวไหน มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่เตอร์จะทำก็คือเตอร์จะทำให้โน้ตบางตัวมันมีความยาวมีหางเสียงอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เรานะ บางครั้งเตอร์ก็จะชอบเพิ่มโน้ตเล็กๆนะเข้าไปแบบนี้ ให้เมโลดี้มันมีกิมมิคหน่อยอ่ะ มันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปอะไรอย่างนี้ ไอ้โน้ตจึงเนี้ยเตอร์จะลดเสียงให้มันไม่ต้องไปแย่งซีนโน้ตหลักมากเกินไปเบาๆนิดนึง ทีนี้เตอร์ก็จะแต่งไปเรื่อยนะแบบคิดว่าอันไหนมันเหมาะสมที่สุดก็ลองแบบทำดูหลายๆอย่างดู อีกเทคนิคที่เตอร์ชอบก็คือการทำขั้นคู่นั่นเอง อันนี้จะลองเป็นคู่ 8 นะ คู่ 8 ก็คือโน้ตเดียวกันแต่ว่าต่างกัน1 octave แล้วก็เอามาเล่นพร้อมกัน แต่เตอร์อยากได้ความเป็นธรรมชาติก็เลยขอเลื่อนมันมาให้เหลื่อมๆหน่อย มันจะได้มีความเป็นธรรมชาติ ทีนี้เตอจะลองใส่คู่ 3 ดูบ้าง คู่ 3 ก็คือโน้ตตัวที่ 3 นับจากตัว root อันนี้ตัว root ตัวเป็น E E ก็นับเลย E F G เห็นไหม F F G A E F G เห็นไหมเราก็แค่นับไป 3 โน้ตจากตัว root นั่นแหละ ตัว root เราเป็นอะไรเราก็นับไป 3 โน้ต ทีนี้เราก็จะได้คู่ 3 มาแล้ว แต่ว่าปัจจัยหลักๆอ่ะมันอยู่ที่คอร์ด เมโลดี้มันก็สำคัญก็จริง แต่ว่าเตอคิดว่าคอร์ดมันสำคัญกว่า อันนี้เตอใช้แค่คอร์ด 1 กับคอร์ด 4 นะถ้าเตอลองเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนคอร์ด percussion ดูล่ะ เป็นการเดินคอร์ดแบบ 2 5 1 เดี๋ยวเตอจะลองเปลี่ยนให้ดูนะ ว่าเราใช้เมโลดี้เดิม แต่เราเปลี่ยนการเดินคอร์ดใหม่เนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ มันจะเป็นยังไง อันนี้ลองเปลี่ยนคอร์ดดูแล้วก็เติมโน้ตเข้าไปในคอร์ดนะ เป็นโน้ต7เป็นคอร์ด7ปกติก็ได้ที่เราคุ้นๆชินกัน สิ่งที่มันเปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนแน่นอนเลย คือเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลย เห็นปะว่ามันแตกต่างกันมาก โอเค คือปัจจัยหลักๆแต่มันไม่ใช่แค่การเขียนเมโลดี้ให้มันเพราะอย่างเดียว สิ่งที่มันสำคัญก็คือต้องมีคอร์ดมา support มันด้วย เพื่อให้เมโลดี้มันเพราะ get ไหมสุดท้ายแล้วการจะทำเมโลดี้ให้มันเพราะอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการฟังเพลงด้วยนะส่วนหนึ่ง ไม่ส่วนหนึ่งแหละต้องใช้คำว่าส่วนหลักๆเลย 80% สำหรับเตอร์ในการที่จะทำให้เมโลดี้มันมีสำเนียงเหมือนการเล่นอ่ะเราก็ต้องฟังเครื่องดนตรีที่เขาเล่นจริงๆโซโล่จริงๆอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเครื่องดนตรีอย่างนี้สำเนียงมันเป็นอย่างนี้เล่นหนักเล่นเบาตรงไหนมันเพราะอะไรเงี้ยถ้าเราฟังเครื่องดนตรีนั้นบ่อยๆอย่างเช่นทุกคนอยากเขียนเปียโนให้มันเพราะก็นั่งฟังเปียโนก็จบเพียงแต่ว่าตอนที่เราเอามาทำเราต้องมีไกด์มีสเกลมีอะไรต่างๆที่มาสร้างกฎเกณฑ์กรอบให้เราไม่ได้หลุดไปนอกทะเลอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีสูตรไว้ดูด้วยก็ได้จริงๆมันก็ไม่ยากนะแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็เตอร์ก็ ขอโทษจริงๆว่าเตอร์อธิบายไม่เก่งจริงๆอธิบายไม่เก่งจริง พูดแล้วโคตรเศร้า งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเนาะถ้าชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe See you later ครับ